สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากัน วันนี้ตอนเช้านะคะ ก็จะทำไอ้แกงไก่ใส่ หน่อไม้ส้มนะคะ พี่น้องอุปกรณ์ก็คือไก่แล้วก็หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดองนั่นแหละ แล้วก็อันนี้ใบมะกรูดพริกแกงพริกสด
น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าแล้วก็น้ำตาลนิดนึงผงนัวนิดนึง อันนี้ก็ใบกะเพราด้วยค่ะ เพราะว่าใบ อะไรนะ
โหระพา
ใบอันนั้นไม่มีใบแมงลักไม่มี โอเค มาดูเลยค่ะ มาไม่พูดพร่ำทำเพลง เริ่มเลยนะคะ ช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ เราก็จะใส่ ไอ้พริกแกง ไปคั่วกับไก่ค่ะพี่น้องนี่ คั่วพริกแกงใส่ไก่ก่อน ก็เอิ้นว่าล้วนก่อนพี่น้อง ล้วนให้หอมๆก่อนค่ะ นี่ค่ะ ยังไม่ค่อยร้อนเลย นี่ค่ะ พริกแกงธรรมดานี่แหละค่ะพี่น้อง เราไม่ต้องไปตำ เราก็ใช้พริกแกง ได้เลยนะคะ ปล่อยให้ร้อนนิดนึง คั่วไก่ใส่พริกแกงให้หอมก่อน ดับกลิ่นคาว ก็จะ ไฟบ่ค่อยแห้งเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ปล่อยไว้สักนิดนึง ร้อนยังไฟ
ยัง
เออนี่ค่ะ เริ่มร้อนแล้ว
เราเปลี่ยนกระทะ
ฮะ เราเปลี่ยนกระทะ โอเค
กระทะยังไม่อุ่น
เริ่มร้อนแล้วค่ะ เริ่มร้อนแล้ว คั่วให้หอมๆนี่ค่ะ กระทะเริ่มร้อนแล้ว เป็นกระทะร้อนนะ ร้อนเร็วอยู่ นี่ค่ะ ตำไก่ ใส่หน่อไม้ดอง หน่อไม้ดองคือบ้านครูคำพันธุ์ทำ เพราะว่ามีต้นไผ่มีกอไผ่อยู่ค่ะพี่น้อง ก็ทำโอเค นี่ค่ะ คั่วพริกแกง ให้หอมหอม ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยปึ๊บ ใส่เยอะไม่ได้นะคะ เดี๋ยว เค็มนะคะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปคั่วด้วยเลย เพราะว่าให้ มันเข้าเครื่องเนาะนี่ค่ะ คั่วจักหน่อยล้วนจักหน่อย ให้ไก่สุกประมาณ 80% นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่พวกใบมะกรูด คุณพันก็จะใส่ตลอดเลยนะข่า ตะไคร้ใบมะกรูด ใส่เพิ่มลงไป เพราะว่าเป็นสมุนไพร เป็นสมุนไพรเครื่องแกง ดีต่อสุขภาพ มันก็จะใส่ โดยเฉพาะข่าที่ได้มาจากบ้านนะคะ ข่านี่ก็ ใส่ได้ทุกเมนูเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย จะได้หอมๆนี่ค่ะนี่ค่ะ ไก่ก็เริ่มสุก ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยเติมน้ำ ใส่อันนี้ลงไปด้วยเลย อะไรนะ ไอ้
หน่อไม้ดอง
หน่อไม้ดองใส่ลงไปด้วยเลย ไปคั่วใส่กันเลย แล้วเราค่อยเติมน้ำนี่ค่ะ คั่ว เอาหน่อไม้ดองลงไปคั่วด้วยเลย ปั๊บนี่ค่ะ ไปคั่วใส่กันเลย แล้วเราค่อยเติมน้ำตามใจชอบ แล้วก็ปล่อยให้เดือด ปล่อยให้เดือดแล้วก็ ใกล้สุก กินได้เลยค่ะพี่น้องไม่ได้เฮ็ดยากจักเม็ดเลย นี่ค่ะ กุมพันไม่ได้ใส่กะทินะวันนี้ แกงแบบธรรมชาติ นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวให้สุกสักหน่อยนึงก่อน ตอนนี้ก็ คั่วไก่ ใส่พริกแกงใส่หน่อไม้ส้ม นี่ค่ะ ให้หอมๆก่อนค่ะ ให้สุกประมาณ 80% ให้ไก่สุกประมาณ 80% ไก่เราก็จะไม่คาว เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปเลย คั่วไปเลย ปิดไว้ก่อน คั่วปิดไว้ก่อนนะ เริ่มเดือดเริ่มอะไรแล้ว ทีนี้ครูมันก็จะใส่น้ำเลยค่ะเติมน้ำเลย เติมน้ำสะอาด เติมน้ำตามใจชอบ ว่าเราอยากได้น้ำเยอะขนาดใดเพียงใด ใส่ลงไปเลยค่ะ ไว้สดน้ำแซ่บๆนี่ค่ะ
นิดเดียวใส่หมดเลย ใส่หมดเลยเหลือนิดเดียว
เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ค่ะใส่เลย น้ำสะอาด น้ำดื่มสะอาดเอาใส่อีกไหมพี่ฤทธิ์
ใส่
อีกสักหน่อยใช่ไหม โอเค สดน้ำเนาะ ใส่น้ำกิน
มันเดือดน้ำท่วม ให้เดือดแล้วก็ท่วม
น้ำสะอาดค่ะ
ไข่
พอไหม โอเค นี่ค่ะ
พอแล้ว
นี่ก็จะปล่อยไว้ใส่
พอไว้ มันเดือด
ค่ะ รอเดือด ใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้อง พวกใบมะกรูดพวกอะไรเนี่ยใส่ลงไปเลย ให้หอมๆอยู่ในหม้อนี่แหละ ใส่ลงไปเลย นี่ก็รอเดือด เราเดือดจากแป๊บนึงก่อนนะคะพี่น้องเนี่ย ป๊าด จะแซ่บเนาะ แกงหน่อไม้ใส่ แกงไก่ใส่หน่อไม้ดอง มาจากชัยภูมิค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวครูจะคำพันธ์จะปิดไว้ก่อน ปิดไว้ก่อน ปิดไว้ก่อน ปั๊บนี่ค่ะ ปิดไว้ก่อน ไม่นานนะคะเดี๋ยวก็จะสุก เพราะว่าครูพันธุ์คั่วไก่ คั่วไก่ก็ใกล้จะสุกแล้ว 80% แล้วค่ะคั่วไก่ เดือดแล้วค่ะ กำลังเดือดเลยค่ะกำลังเดือดดีเลย ไม่ได้ใส่น้ำมันเลยนะคะ คือน้ำมันจากไก่ อันนี้พริกนี้เราก็ใส่ไปเลยทั้งลูกเลยเป็นลูกโดด สีสันให้สวยงาม นี่ค่ะ โอ้ เดือด หน่อไม้ส้มกับบ่สุกยากเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าครูคำพันธุ์เนี่ย คั่วแล้ว คั่วพร้อมไก่แล้วนี่ค่ะ ก็จะไม่สุกยาก ให้เดือดอีกนิดนึง เดือดจัดๆเลยเด้อค่ะนี่ ปิดฝาไว้กัน ดีจังเลยนี่ค่ะ ใส่หัวหอมนิดนึง หอมแดงนิดนึงค่ะ ให้หอมหอมนี่ค่ะ โอ้เดือดงามขนาดพี่น้อง ทีนี้คุมพันมีผักชีลาวใส่ลงไปเลยค่ะ หอมหอม ใส่ได้เบิดเลยค่ะพี่น้อง ไม่ใช่ว่าใส่ไม่ได้นะใส่ได้หมดเลย ก็จะหอม หอมตื้มกันนะคะพี่น้องนี่ค่ะ โอ้โห เดือดน่าทานจังเลยนี่ค่ะ นี่ค่ะ เดือดพุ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 ดเลย นี่ค่ะ แกงหน่อไม้ดองรสแซ่บ จากครูพันธุ์ ตุลากันค่ะ ช่อง ครูพันธุ์ ตุลากันด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณ FC หลายๆที่ให้เกียรติเข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูพันธุ์ ตุลากัน ใบมะกรูดก็เอามาจากชัยภูมินะคะพี่น้องเนี่ยยังบ่เบิดอยู่เนี่ยใส่ตู้เย็นไว้ยังไม่หมดเลย ใส่เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะคุณเรียกเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะสวยงามเลยค่ะ แล้วก็จะตักให้กับ FC ได้ดู ปิดไฟสุกแล้วค่ะพี่น้อง เพราะว่าไก่เรา ทำสุกแล้ว ก็ไม่ต้องต้มนานนะคะ โอ้เป็นตาแซ่บค่ะ ต้มไก่ ใส่หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มหรือเราเรียกว่าหน่อไม้ดอง ครอบครัวครูพันธุ์ทำนะคะคือ เป็นวิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียง คือตัดหน่อไม้จากที่ในนาเรานั่นแหละในไร่ในนาหัวไร่ไปนาเรานั่นแหละมาทำนี่ค่ะ ปั๊บ ก็จะตักประมาณ2ถ้วยหอม ใส่ผักชีลาวลงไปนี่หอมค่ะ อุดมไปด้วยเครื่องปรุงเครื่องเทศ นี่ค่ะ หอมชื่นใจ เสร็จเรียบร้อยค่ะ อ่ะ กุลิศถ่ายให้ FC เบิ่งนะคะเด้อ ก็ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากัน สำหรับแกงหน่อไม้ดอง เสร็จเรียบร้อยค่ะ แกงไก่ใส่หน่อไม้ดอง พบกับครูคำพันธุ์ได้ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ